จิ้งหรีดมีปากแบบปากกัด มีตารวม หนวดยาว ขาคู่หลังมีขนาดใหญ่และแข็งแรง เพศเมียมีปีกเรียบ มีอวัยวะวางไข่แหลม คล้ายเข็มยื่นออกมาจากส่วนท้อง ส่วนเพศผู้มีปีกหน้าย่น อาศัยอยู่ตามคันนา ทุ่งหญ้า หรือสนามหญ้าในยามค่ำคืน สายพันธุ์จิ้งหรีดที่พบในไทย ได้แก่ จิ้งหรีดทองดำ จิ้งหรีดทองแดง และจิ้งโกร่งหรือจิ้งกุ่ง
วงจรชีวิตของจิ้งหรีดจะมีอยู่ 5 ระยะด้วยกัน โดยระยะที่ 1 คือ ระยะไข่ ไข่ของจิ้งหรีดจะมีสีเหลือง ลักษณะเรียวยาวเหมือนรวงข้าว และจะใช้เวลา 7-10 วัน จึงจะเข้าระยะตัวอ่อน ระยะตัวอ่อนจิ้งหรีดจะมีลักษณะคล้ายมดไม่มีปีก และจะลอกคราบ 8 ครั้ง และใช้เวลาประมาณ 45-50 วัน จึงจะเข้าระยะโตเต็มวัย ซึ่งระยะโตเต็มวัยจะสามารถแยกเพศของจิ้งหรีดออกจากกันได้ แล้วเมื่อจิ้งหรีดเข้าสู่ระยะโตเต็มวัยแล้ว จะใช้เวลาประมาณ 3-4 วัน จึงจะเข้าระยะผสมพันธุ์ โดยจิ้งหรีดเพศผู้จะขยับปีกคู่หน้าถูกันให้เป็นเสียงและเพศเมียจะขึ้นคร่อมหลังเพศผู้ และจะใช้เวลาประมาณ 1-2 วัน เพศเมียจะวางไข่โดยใช้อวัยวะวางไข่ทิ่มลงไปใต้ดินและวางไข่
เพาะเลี้ยง อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือ 1. กล่องโฟม 2. เทป 3. รังไข่กระดาษ 4. คัตเตอร์กรรไกร 5. ตาข่าย วิธีทำก็คือตัดฝาโฟมให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยม 2. นำตาข่ายมาตัดให้ตรงกับฝาโฟมที่ตัดเอาไว้นะคะ 3. นำเทปมาติดให้รอบๆกล่อง 4 ก็คือนำรังไข่กระดาษตัดให้เป็นจำนวน4ชิ้นแล้วก็วางแนวสลับกันนะคะ แล้วก็เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จนะคะ เราก็ใส่จิ้งหรีดได้เลยนะคะ เมื่อใส่จิ้งหรีดลงไปเสร็จก็คือใส่น้ำแล้วก็ใส่อาหารได้เลยนะคะ อาหารเราจะใช้เป็นอาหารของเบทาโกค่ะ ส่วนน้ำก็คือเราจะให้เป็นขุยมะพร้าวผสมกับน้ำค่ะ ถ้าให้น้ำน้อยหรือน้ำเยอะเกินไปอาจจะส่งผลเสียกับกล่องโฟมแล้วก็จิ้งหรีดด้วยค่ะ
ครับ จิ้งหรีด สามารถ นำไปทำประกอบอาหารได้นะครับ หรือสามารถนำไปทำเป็นอาหารเสริมได้นะครับ เพราะว่าจิ้งหรีด มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก อย่างเช่น มีโปรตีน 1 ขีดเนี่ยเท่ากับ มีโปรตีนเท่ากับ 1 กิโลกรัมครับ และยังมี กรดอะมิโนวิตามิน อีกมากมายนะครับ และยังสามารถ นำไปทำ เป็น อาชีพเสริม ได้นะครับ ซึ่งสามารถ สร้างรายได้ มากๆมหาศาลมากเลยนะครับ สามารถนำไปทำเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงได้ครับ และทำได้ง่ายด้วยนะครับ
อยู่คอนโดครับ ก็วิวริมแม่น้ำ ไปแล้วเดินกล่องไปข้างนอกไปลูก ให้รู้เพียงว่าใส่น้ำแค่ชื้นๆประมาณแบบนี้อ่ะใส่กล่อง ใส่ลงไปตั้งข้างๆจาน ใส่เข้าไปข้างๆจานอาหารนะลูก อันไหนลูก ทั้งแผงเลยเหรอไอ้ละ โอ้โห อ่ะเยอะมาก อ่ะคราวนี้นักเรียนครับเรา ขาดน้ำ นักเรียนฟังก่อนนะอันนี้ออกสอบด้วยนะ อันนี้คือขวดตัวเองนะ อ่ะ ขาดน้ำ นักเรียนฟังก่อนนะอันเนี้ย